ปัจจุบันปัญหาการเกิดฝ้ากระผิวหมองคล้ำหรือผิวหน้าที่ไม่แข็งแรง เป็นอีกหนึ่งปัญหาหลักของทุกเพศทุกวัย อันเกิดมาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือการใช้สารเคมีบนใบหน้าในปริมาณที่มาก มหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนำเสนอนวัตกรรมใหม่สำหรับการบำรุงผิวหน้า ด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวสารสกัดธรรมชาติ กิ่งพันซา พันซาขอแนะนำผลิตภัณฑ์บำรุงผิวสารสกัดจากพันซาดซึ่งมีคุณสมบัติดังนี้ ช่วยกระตุ้นให้เซลล์ผิวแข็งแรง ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใส ชะลอการเกิดริ้วรอย ก่อนที่เราจะมารู้จักกับผลิตภัณฑ์นะคะ เราไปพบกับเจ้าของนวัตกรรมกันก่อนเลยค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณภภักดิ์ใจภักดี เป็นอาจารย์แล้วก็นักวิจัยจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมต้องเป็นกิ่งพันซาดเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบที่มาและที่ไปจากเจ้าของนวัตกรรมกันเลยค่ะ
พันซ่าหรือพันซ่า extract เนี่ยเป็นองค์ประกอบของเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของสารสกัดพันซาดจริงๆมันเป็นสารสกัดเหลวจากกิ่งของต้นพันซาดแล้วก็มีสารสกัดเข้มข้นจากพืชที่มีองค์ประกอบเป็นไฟโตเอสโตรเจนด้วยนะคะตัวพันซ่าหรือพันซ่า extract เนี่ยได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้เป็นส่วนผสมของเครื่องสำอางโดยเฉพาะเครื่องสำอางสำหรับบำรุงผิวเพื่อทำให้ผิวสว่างใสแล้วก็ลดความหมองคล้ำเพิ่มความชุ่มชื้นค่ะ ตัวพันซ่าเนี่ยอย่างที่บอกว่าตัวพันซ่า extract มันเป็นสารสกัดของกิ่งของต้นพันซาดเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างกิ่งของต้นพันซาด ในอดีตเนี่ยตามตำราไทยมีการใช้กิ่งตัวนี้ในการรักษาแผลที่ผิวหนังโดยมีการเผา ก่อนเอาไปใช้ทีนี้ในมุมของงานวิจัยเนี่ยเมื่อย้อนไปประมาณสัก10 ปีก่อนนะคะก็จะมีการศึกษาเพื่อคัดกรองพืชที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียที่สัมพันธ์กับการเกิดสิว Propionibacterium acne จากการคัดกรองพืชทั้งหมดจำนวน 76 ชนิดพบว่าสารสกัดจากพืช กิ่งพันซาดเนี่ยค่ะจะเป็นสารสกัดที่จัดอยู่ในกลุ่มที่มีฤทธิ์สูงสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อ Propionibacterium ได้อย่างมีประสิทธิภาพและนอกจากนี้สารสกัดเนี้ยก็ยังสามารถที่จะต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ต้านออกซิเดชันได้ดี มีฤทธิ์ฝาดสมานนะคะซึ่งจากงานวิจัยชุดนั้นเนี่ยก็มีการพัฒนาเจลแต้มสิวของสารสกัดพันซาดขึ้นมา นี้ในการศึกษาต่อมาเนี่ยเราค้นพบว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวทำละลายสกัดโดยใช้ตัวทำละลายสกัดที่เปลี่ยนออกไปสารสกัดที่ได้ก็จะมีฤทธิ์ที่แตกต่างกันออกไปโดยเราพบว่ามีของเหลวชนิดหนึ่งหลังจากที่สกัดแล้วเนี่ยสารสกัดเหลวที่ได้มีประสิทธิภาพในการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสซึ่งเป็นเอนไซม์หลักในการผลิตเม็ดสีเมลานินในผิวหนังของคนเรา นะคะโดยประสิทธิภาพเนี่ยดีเทียบเท่ากับสารมาตรฐานกรดโคจิกเลยทีเดียว และนอกจากนี้สารสกัดที่ได้ยังมีประสิทธิภาพในการต้านออกซิเดชันต้านอนุมูลอิสระ มีปริมาณของฟีโนลิกฟลาโวนอยด์รวมที่ค่อนข้างสูง แล้วเมื่อเรานำสารสกัดนี้ไปทดสอบการระคายเคืองในโมเดลของเซลล์เพาะเลี้ยงโมเดล EpiSkin เนี่ยเราก็พบว่าสารตัวนี้ในปริมาณที่เราแนะนำให้ใช้ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเนี่ยมีความปลอดภัยไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองค่ะ ตัวประโยชน์ของพันซาเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับตัว ส่วนผสมที่อยู่ในพันซาดเนาะก็คือสารสกัดพันซาที่ได้เนี่ยมี ประสิทธิภาพในการยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสอย่างที่บอกทำให้มันสามารถที่จะเอามาใช้สำหรับเครื่องสำอางที่ทำให้ผิวสว่างลดรอยหมองคล้ำได้นะคะหรือว่าผิวที่ได้รับแสง UV เยอะๆแล้วมีการกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะตัวสารสกัดพันซาดก็เหมาะและอย่างที่บอกว่าตัวพันซ่า extract เนี่ยยังประกอบด้วย สารสกัดเข้มข้นจากพืชที่มีไฟโตเอสโตรเจนมีรายงานว่าสารสกัดชนิดนี้เนี่ย สามารถที่จะแก้ไขปัญหาผิวหนังได้ผ่านหลายกลไกไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินการป้องกันแสง UV การต้านออกซิเดชันแล้วก็การเพิ่มความชุ่มชื้นทำให้ตัวพันซ่าเนี่ยเหมาะที่จะใช้กับเครื่องสำอางบำรุงผิวโดยเฉพาะเพื่อทำให้ผิวสว่างสดใสขึ้นลดความหมองคล้ำช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นต้านทานการเกิดริ้วรอยทีนี้เราก็มีการนำเอาพันซ่านี่แหละมา ใส่ในเครื่องสำอางนะคะชนิดแรกที่เราพัฒนาขึ้นมาก็คือเป็นเซรั่มนะคะตัวนี้จะเป็นพันซ่า Facial Whitening Serum นะคะตัวเซรั่มเนี้ย อุดมไปด้วยสารสำคัญออกฤทธิ์ที่ทำให้ ช่วยในเรื่องของลดรอยหมองคล้ำแล้วก็ทำให้เกิดความชุ่มชื้นเป็นเซรั่มเนื้อเบาแล้วก็เวลาทาเนี่ยซึมเข้าผิวได้ดีแล้วก็ไม่เหนอะหนะค่ะ อีกตัวหนึ่งที่เราเอามาทำนะคะก็คือเอามาอยู่ในรูปของผลิตภัณฑ์พอกหน้านะคะผลิตภัณฑ์พอกหน้าตัวนี้คือ Anti Aging Sleeping Mask เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกลางคืนโดยการพอกหน้านะคะมันจะเป็นเจลเนื้อข้นแต่ว่าเวลาทาแล้วก็จะมีการกระจายบนผิวได้ดีนะคะตัวนี้ก็จะอุดมไปด้วยสารที่ช่วยทำให้ผิวสว่างเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงต้านทานการเกิดริ้วรอยค่ะ
นวัตกรรมสารสกัดพันซาถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่มีความพิเศษมากเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่านวัตกรรมสารสกัดพันซาดมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง ไปเชิญชมกันเลยค่ะ หลังจากที่เรารู้จักผลิตภัณฑ์สารสกัดจากพันซาดกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู business model ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์บ้างค่ะ พันซ่าเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจากสารสกัดพันซาดไม่เพียงแค่บำรุงผิวให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวหน้าเพียงเท่านั้น แต่ยังช่วยความกระจ่างใส เพิ่มความแข็งแรงของชั้นผิว และชะลอการเกิดริ้วรอย ซึ่งสามารถแบ่งกลุ่มเป้าหมายของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ออกเป็น 2 กลุ่มค่ะ เริ่มจากกลุ่มแรก เซรั่ม เซรั่มมีคุณสมบัติช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส เนื้อครีมมีความซึมซับได้ดี ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะ มีสารสกัดสำคัญที่ทำให้เกิดความชุ่มชื้นบนใบหน้า ผลิตภัณฑ์เซรั่มเหมาะสำหรับคนที่มีอายุ 25 ปีขึ้นไป อยู่ในช่วงแรกเริ่มของการทำงาน จึงให้ความสำคัญในการดูแลตนเองเป็นพิเศษ ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางบำรุงผิวจึงเป็นหนึ่งในสินค้าที่ผู้บริโภคกลุ่มนี้ให้ความสนใจ ผลิตภัณฑ์ตัวที่ 2 คือ Sleeping Mask มีคุณสมบัติสารสกัดมีความเข้มข้นสูง มีสารสำคัญที่ปกป้องใบหน้าจากสภาวะที่เม็ดสีเมลานินมากเกินไป ผลิตภัณฑ์ Sleeping Mask เหมาะสำหรับบุคคลที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไป อยู่ในช่วงวัยทำงานที่มีความมั่นคงในชีวิต มีกำลังที่จะซื้อค่อนข้างมาก ซึ่งช่วงวัยนี้เริ่มมีริ้วรอยบนใบหน้าเกิดขึ้นเนื่องจากอายุที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางบำรุงผิวจึงเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ผู้บริโภคกลุ่มนี้ให้ความสนใจ Key Partner ของผลิตภัณฑ์พันซ่าได้แก่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น แหล่งปลูกต้นพันซาดซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศไทย ห้องทดลองสารสกัดพันซาดส่วนผสมการผลิตเซรั่มและ Sleeping Mask ร้านบรรจุภัณฑ์ร้านออกแบบผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์พันซ่าสามารถโปรโมทและขายได้ 2 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 ช่องทางออฟไลน์ เช่น บูธ หรือช็อปในห้างสรรพสินค้า และตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วไป 2. ช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Official Website Facebook Page Instagram Lazada และ Shopee อีกทั้งเรายังสามารถร่วมทำโปรโมชั่นกับช่องทางเหล่านั้นได้อีกด้วยค่ะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนำเสนอนวัตกรรมใหม่สำหรับบำรุงผิวพันซาทางเลือกใหม่ของผู้ต้องการใช้ผลิตภัณฑ์สารสกัดจากธรรมชาติค่ะ บริการสำหรับผู้ที่สนใจขอรับการถ่ายทอดเทคโนโลยี ผลงานทรัพย์สินทางปัญญา มหาวิทยาลัยขอนแก่น การยื่นคำคุ้มครอง สิทธิบัตร ลิขสิทธิ์ ให้คำปรึกษาทางธุรกิจ โดยหน่วยบ่มเพาะธุรกิจ อุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น การประชาสัมพันธ์ทางสื่อต่างๆ หรือการออกบูธเป็นต้น ให้คำปรึกษาและบริการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า ขอเรียนเชิญผู้ประกอบการที่สนใจ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ได้ที่ศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญา มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ